ไปเรามาดูการคำนวณหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีจากสมการ เคมีนะครับ อันนี้นักเรียนต้องกลับไปทบทวนความรู้เรื่องสารสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าความสัมพันธ์เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วในตัวอย่างเรื่องไฮโดรคลอริกนิดหนึ่งนะครับ ก็ทวนแล้วกันนะครับ ข้อนี้สมการจะเป็น ไฮโดรเจน นะครับ ไฮโดรเจน ไนโตรเจนโทษทีครับไนโตรเจนทำปฏิกิริยากับ ไฮโดรเจน แล้วได้ผลิตภัณฑ์เป็น แอมโมเนีย นะครับ ในความสัมพันธ์ของสมการก็คือไนโตรเจน 1 โมลทำปฏิกิริยาพอดีกับไฮโดรเจน 3 โมลเกิดแอมโมเนีย 2 โมลนะครับจากความสัมพันธ์นี้แปลว่า อัตราการเกิดไนโตรเจน จะมีค่าเท่ากับอัตราการเกิด โทษทีไฮโดรเจน หาร 3แล้วก็เท่ากับอัตราการเกิด แอมโมเนีย หาร 2นะครับเพราะฉะนั้น concept มีแค่นี้เองลูกนะครับดูในสมการนะครับ R ของอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับ R ของแต่ละตัวเนี่ยเขาจะหารด้วยเลขหน้าสุดอันนี้ไม่เขียนก็คือเลข1หาร1อันนี้เลข3ก็หาร3อันนี้เลข2ก็หาร2แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูแค่ว่าโจทย์ว่าโจทย์บอกอัตราของตัวไหนมาอย่างข้อนี้โจทย์บอกอัตราการลดลงของไนโตรเจน แปลว่าเขาบอก R ไนโตรเจนเรามานะครับบอกตัวนี้มา ว่ามีค่าเท่ากับ 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 2 โมลาร์ต่อวินาทีนะจ๊ะแล้วถามว่าไอ้ แอมโมเนีย ไฮโดรเจนเท่าไหร่หนูก็จับคู่กันเลยครับไม่มีอะไรยากนะครับ จับคู่กันเลยนะครับอย่างตัวแรกอยากได้ R แอมโมเนียใช่ปะเราก็ไปดูก้อนแอมโมเนียปุ๊บจับคู่กับ R ไนโตรเจน นะครับก็จับคู่กันเหมือนมวลถามเท่ากับมวลบอกในเรื่องเก่าที่เราเคยเรียนไปแล้วนะครับก็จะเป็น R แอมโมเนีย อัตราการเกิดแอมโมเนียส่วนด้วยเลข2มาจากสมการนะครับ เท่ากับ R ของไฮโดรเจน ไนโตรเจนโทษทีเท่ากับ R ของไนโตรเจน ส่วนด้วยเลข 1ครับคุณก็แทนค่า R ไฮโดรเจนไปเลยเพราะโจทย์กำหนดให้แล้วว่าไฮโดรเจนมีค่าเท่ากับ 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 2 แอมโมเนียเลข 2 ย้ายมาเป็นตัวคูณก็เลยตอบ3คูณ 10 กำลังลบ 2 โมลาร์ต่อวินาที ง่ายไหมครับ จบ การหา R ของแอมโมเนียอัตราการเกิดแอมโมเนียก็จะเท่ากับ3คูณ 10 กำลังลบ 2 โมลาร์ต่อวินาทีนะครับ ต่อไปคำถามที่ 2 ในโจทย์เดิมนะครับถามว่าอ้าวแล้ว R ไอ ไฮโดรเจนล่ะเท่าไหร่นะครับก็ทำเหมือนเดิมลูก ก็จับคู่เลย R ไฮโดรเจนจากสมการ R ไฮโดรเจน ส่วน 3 มีค่าเท่ากับ R ไนโตรเจนส่วน 1 แสดงว่าเราต้องย้าย 3 ไปเป็นตัวคูณ ก็จะได้ R ไฮโดรเจนเท่ากับ 3 คูณ 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 2 ก็จะได้ 4.5 คูณ 10 กำลังลบ 2 โมลาร์ต่อวินาที ซึ่งโมลาร์เขียนย่อนะครับ ถ้าเขียนให้ถูกก็ตามโจทย์เลยนะครับ ก็คือโมลต่อลิตรต่อลูกบาศก์เดซิเมตรเนี่ยตามเขานะครับ ก็ได้ครับ นี่คือตัวอย่างที่ 1 ครับคำตอบมีให้ได้ไหมครับ ต่อไปดูตัวอย่างที่ 2 ครับ ไม่ทันค่อยโพสถามทีหลังนะครับ จากสมการเคมีระหว่างปฏิกิริยา A B C D ตามนี้นะครับ ถ้าเอา A มา 1 โมล B 2 โมล ในสารปริมาตร 1 ลิตร เวลาผ่านไป 10 วินะครับเวลาผ่านไป 10 วิ เกิด C ขึ้น 3 โมลนะครับ วิธีการ ถ้าโจทย์บอกปริมาณสารมาเยอะแยะขนาดนี้นะครับ A ก็บอก B ก็บอก C ก็บอก ให้เธอมองหาว่าสารไหนเป็นสารผลิตภัณฑ์ ข้อนี้สารที่เป็นสารผลิตภัณฑ์คือใคร สารผลิตภัณฑ์ก็คือคุณ C และคุณ D แต่โจทย์บอกมาคือคุณ C ให้สนใจผลิตภัณฑ์ครับ ง่ายสุด เพราะผลิตภัณฑ์เริ่มต้นมี 0 จบปฏิกิริยาเคมีก็ตามนั้น มีเท่าไหร่ก็เท่านั้น เราจะหา R มาได้ก่อนนะครับ ข้อนี้ถ้าเขียนความสัมพันธ์ก่อนก็จะได้ว่า RA เท่ากับ RB ส่วน 2 เท่ากับ R โทษทีเป็น R ใหญ่ละเท่ากับ RC ส่วน 3 แล้วก็เท่ากับ RD ส่วน 4 2 3 4 มาจากไหน ลืมตามองสมการปึ๊บก็จะเห็นว่าในสมการมีอันนี้ 1 อันนี้ 2 อันนี้ 3 อันนี้ 4 ก็เลข 1 2 3 4 เท่านั้นแหละครับ มาเป็นตัวหารนะครับ เบาๆ เพราะนั้นเราก็เริ่มต่อเลยนะครับ โจทย์อยากได้ RA ก็คู่แรกครับ ก็คือระหว่างคุณ A จับคู่กับสิ่งที่โจทย์บอกคือคุณ C RC ส่วน 3 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาทำยังไงเราจะเอามาจับคู่กันได้ เราก็ต้องหา RC ให้ได้ก่อน C บอกว่าผ่านไป sorry C บอกว่าผ่านไป 10 วิเกิด C ขึ้น 3 โมล แปลว่า RC มีค่าเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิมครับ อยากได้ RC ใช่ไหม ก็เดลต้า C ส่วนด้วยเดลต้าเวลาก็เท่ากับ 3 ส่วนเวลา 10 วิก็คือ 0.3 นะครับ หน่วยก็จะเป็นโมลต่อวินาทีครับ ได้ RC มาแล้ว ต่อไปก็ไปหา R อื่นๆ ตามที่โจทย์ปรารถนา R แรก RA RA ส่วน 1 มีค่าเท่ากับ RC ส่วน 3 ย้าย 1 ไปคูณก็เหมือนเดิม RC คือ 0.3 ส่วน 3 ได้คำตอบคือ 0.1 โมลต่อวินาทีครับ จบ RA ครับ ต่อไป RB ครับ RA RB นะครับ RB ส่วน 2 เท่ากับ RC ส่วน 3 ซึ่ง RC ส่วน 3 เราหาไปแล้วเมื่อกี้นะครับเนี่ย RC ส่วน 3 ก็คือ 0.3 หาร 3 มาได้คำตอบคือ 0.1 ใช่ปะเพราะนั้นเราก็สามารถแทนค่าได้เลยครับ เราสามารถไปแทนค่าได้เลยก็จะได้ RB เท่ากับ 2 คูณ RC ส่วน 3 ก็คือคูณ 0.1 ก็เลยตอบ 0.2 โมลต่อวินาที RD ก็เช่นเดียวกัน คิดเองเป็นอยู่มั้งนะครับ RD มีค่าเท่าไหร่ ก็ RD จากสมการส่วน 4 ก็เท่ากับ RC ส่วน 3 เพราะนั้นก้อนแรกเนี่ยครับก้อน RC ส่วน 3 เนี่ยเราจะได้ใช้บ่อยมาก เราก็จำเลขให้ได้เลยว่า RC ส่วน 3 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ จากเมื่อกี้ที่เราคำนวณไปก็คือ 0.1 ก็เอา 4 ขึ้นไปคูณก็เลยตอบ เท่ากับ 0.1 คูณ 4 ตอบ 0.4 โมลต่อวินาทีนะครับนี่คือตัวอย่าง 1 2 ครับ ตัวอย่างที่ 3 4 5 ฝากเป็นการบ้านแล้วกันครับ